เอาละค่ะที่ บอกไว้เนี่ยนะคะว่าตำรวจรถไฟจะกลายเป็นตำนานนั่นเกิดขึ้นอย่างไรและเพราะอะไรเนี่ยนะคะวันนี้เนี่ยก็มีความชัดเจนว่าถึงเวลาอวสานตำรวจรถไฟโดยยุบหน่วยงานเพราะว่าไปไม่รอดค่ะโดยเจ้าหน้าที่นั้นก็เร่งที่จะเก็บข้าวของแล้วก็ส่งมอบพื้นที่ให้กับรฟท.ในเวลาเที่ยงคืนอันเนื่องมาจากกรณีที่ได้มีประกาศราชกิจจานุเบกษาลงวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะที่มีผลให้กองบังคับการตำรวจรถไฟถูกยุบเลิกตามพระราชบัญญัติตำรวจแห่งชาติเพื่อแยกย้ายไปปฏิบัติหน้าที่ตามหน่วยงานต่างๆในสังกัดสำนักงานตำรวจแห่งชาติเป็นการยุติบทบาทตำรวจรถไฟซึ่งมีความเป็นมายาวนานถึง เจ็ดสิบสอง ปีโดยบกรฟนั้นจะปฏิบัติหน้าที่ถึงเที่ยงคืนวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมค่ะความคืบหน้าเมื่อตอน ห้าทุ่มคืนที่ผ่านมาบรรยากาศหน้าสถานีตำรวจรถไฟนพวงศ์นะคะซึ่งเป็นที่ตั้งของกองบังคับการตำรวจรถไฟณเชิงสะพานนพวงศ์ถนนเลียบคลองผดุงกรุงเกษมเขตปทุมวันกทมเพราะว่าบรรดาข้าราชการตำรวจรถไฟเก็บข้าวของเคลื่อนย้ายสัมภาระออกจากพื้นที่ส่งมอบอาคารคืนให้กับการรถไฟแห่งประเทศไทยซึ่งกำลังพลที่ยังอยู่ระหว่างปฏิบัติงานก่อนจะถึงวาระยุติบทบาทในช่วงเที่ยงคืนที่จะถึงนี้เปิดเผยว่าพลตำรวจตรีชัยรบจุนวัฒน์ผู้บังคับการตำรวจรถไฟได้สั่งการให้เก็บกวาดทำความสะอาดสถานที่ทำงานดับไฟฟ้าภายในอาคารให้เรียบร้อยก่อนส่งมอบพื้นที่คืนให้กับเจ้าหน้าที่การรถไฟแห่งประเทศไทยขณะที่บรรยากาศภายในสถานีตำรวจรถไฟธนบุรีถนนรถไฟแขวงสิริราชเขตบางกอกน้อยกทมหลังมีตัวแทนจากการรถไฟแห่งประเทศไทยประสานหัวหน้าสถานีเข้ามาว่าจะนำกุญแจมาคล้องประตูช่วงเที่ยงคืนที่ผ่านมาทำให้กำลังพลซึ่งมีอยู่ ยี่สิบ นายต่างต้องรีบขมักเขม้นกับการเก็บข้าวของทรัพย์สินทางราชการนะคะแล้วก็ออกจากพื้นที่กำลังพลของกองบังคับการตำรวจรถไฟตั้งแต่ระดับรองสารวัตรจนถึงชั้นประทวนนั้นต่างทราบแล้วว่าจะถูกย้ายไปประจำในพื้นที่และสังกัดใดส่วนในตำรวจตั้งแต่ระดับสารวัตรจนถึงผู้บังคับการนั้นต้องรอผู้บังคับบัญชาระดับสูงของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเป็นผู้ชี้แจงอีกครั้งซึ่งวันนี้ สิบเจ็ด ตุลาคมเนี่ยนะคะก็ตรงกับวันตำรวจประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้วยพอดีค่ะ